สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ In 3 Minutes EP ที่ 8 วันนี้เรามาต่อกันกับแนวคิดของอหิงสาตามแนวทางของมหาตมะคานธีครับ มหาตมะคานธีเกิดและเติบโตมาจากครอบครัวชาวฮินดูที่เคร่งศาสนา ความคิดของเขาบางส่วนน่าจะได้รับอิทธิพลจาก ลัทธิภักติสายไวษณวนิกายที่เกิดขึ้นในยุคกลางอินเดีย ซึ่งเป็นนิกายที่ครอบครัวของคานธีนับถือ ลัทธิภักติในยุคกลางมีลักษณะเด่นที่ปฏิเสธการแบ่งชนชั้นวรรณะ อำนาจของนักบวชและพิธีกรรม เน้นสอนเรื่องความรักในพระเจ้าและมวลมนุษย์ที่มีความเป็นพี่น้องกัน ที่สำคัญ ลัทธิภักติเกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศของความขัดแย้ง ระหว่างผู้ปกครองชาวมุสลิมที่เข้ามารุกรานอินเดียทางภาคเหนือและคนพื้นเมืองผู้นับถือศาสนาฮินดูในอินเดีย ความพยายามที่จะประนีประนอมหรือความพยายามที่จะหลอมรวมความเชื่อโดยอิทธิพลของลัทธิภักติจึงได้กลายเป็นลักษณะสำคัญของศาสนาฮินดูในเวลาต่อมา ที่จริงแล้วแนวคิดเรื่องการเชื่อว่ามีสัจธรรมหนึ่งเดียวในศาสนาฮินดูเริ่มมีปรากฏตั้งแต่ยุคพระเวท แต่ได้ถูกนำมาเน้นย้ำให้เห็นเป็นรูปธรรมในยุคหลังๆ โดยเฉพาะในยุคภักติ ดังนั้นแม้ว่าคานธีจะเป็นฮินดูที่เคร่งศาสนา แต่ด้วยความมีใจเปิดกว้างและความเชื่อในสัจธรรมหนึ่งเดียวอันเป็นผลผลิตส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมอินเดีย สายฮินดู ก็ทำให้เขาสามารถพัฒนาแนวคิดเกี่ยวกับความจริงและอหิงสาของตนเองจากการประสานรวมความคิดฮินดู พุทธศาสนา ศาสนาเชน และคริสตศาสนาเข้าด้วยกัน มีผู้วิเคราะห์ว่าอหิงสาของมหาตมะคานธีก่อรูปขึ้นจากอหิงสาในแนวจารีตพ้นนิยม ซึ่งคานธีเป็นคนแรกที่นำอหิงสาจารีตพ้นนิยมมาใช้ในทางสังคมการเมือง สำหรับเขาแล้วอหิงสาจะมีข้อยกเว้นไม่ได้ ความเกลียดชังไม่ว่าในเวลาและสถานที่ใดก็ย่อมผิดเสมอ ถ้าเราต้องเผชิญกับสงครามหน้าที่ของเราจึงไม่ใช่การเข้าไปร่วมรบ แต่คือการพยายามที่จะหยุดยั้งสงครามในทุกวิถีทาง กระนั้นเขาก็ยอมรับว่าการฆ่าในบางกรณีอาจเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่น ยุงหรือสัตว์กินเนื้อที่อาจทำอันตรายต่อมนุษย์ แต่มนุษย์ก็ไม่อาจทำหน้าที่เป็นผู้ฆ่าผู้อื่นได้ เพราะหน้าที่ตัดสินเป็นของพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น มนุษย์ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่มีความบกพร่องจึงไม่อาจทำหน้าที่ตัดสินมนุษย์ด้วยกันได้ ในขณะเดียวกันคานธีก็ยอมรับว่าการมีชีวิตอยู่โดยปราศจากหิงสกรรมทั้ง 100% เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะในการดำรงอยู่ของมนุษย์จะต้องเบียดเบียนสิ่งอื่นโดยธรรมชาติ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ การยึดมั่นในหลักการอหิงสาโดยไม่เปลี่ยนแปลง ด้วยการประสานความคิดจากศาสนาต่างๆของเขาส่งผลให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าอหิงสาเชิงบวก ขึ้น อหิงสาในทัศนะของมหาตมะคานธีจึงไม่ได้มีความหมายเพียงแค่การไม่ทำร้ายหรือการทำอันตรายเท่านั้น แต่ยังมีความหมายถึงการพัฒนาความเมตตากรุณาและคุณสมบัติที่ดีอื่นๆของจิตใจให้มากขึ้น คุณูปการที่แท้จริงของมหาตมะคานธีคือ มหาตมะคานธีอาจจะเป็นชาวอินเดียคนแรกที่นำแนวคิดเรื่องอหิงสามาสู่ทุกๆมิติของชีวิต โดยเฉพาะในทางสังคม การเมือง และเศรษฐกิจ อย่างมีชีวิตชีวา ซึ่งก่อนหน้านั้น หลักอหิงสามีลักษณะเป็นคุณธรรมส่วนปัจเจกบุคคลมากกว่าจะเป็นหลัก ที่สามารถนำมาใช้ในทางสังคม หวังว่าแนวคิดเรื่องอหิงสาจะเป็นที่เข้าใจเพิ่มมากขึ้นสำหรับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ